ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านนะครับผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Light Show นะผมหรือว่ามีดพลุอันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆของชิ้นนะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ สี่ร้อย ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สิบสอง ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Murderer Mystery นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขาวันนี้นะครับให้เพื่อนสังเกตทางด้านล่างขวามือนะเพื่อนกดขึ้นมาดูนะครับจากนั้นนะผมเขาจะมีให้เลือกนะครับว่า ฟรี ยู จี ซี ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดดูได้เลยนะ เนี่ยครับ quest ของเขานะครับวันนี้อันนี้ผมพอดีผมทำไปนิดนึงแล้วนะเพื่อนๆมันก็เลยขึ้นอย่างนี้นะครับใครที่เข้ามามันจะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดเลยนะครับผม quest แรกนะผมเขาให้เราเก็บเหรียญภายใน map เนี่ยไปจำนวนห้าร้อยเหรียญนะครับผมแล้วก็ quest ที่สองเนี่ยเขาให้เรานะครับผมเล่นไปจำนวนห้าสิบเกมนั้นเพื่อน quest ที่สามนะครับผมเขาให้เราเนี่ยเปิดกล่องทั้งหมดเป็นจำนวนเจ็ดกล่องแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับเขาให้เราเป็นฆาตกรแล้วเราต้องฆ่าทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะเพื่อนโดย quest แรกอันนี้นะครับผมบอกเลยว่า quest แรกครับใครที่แบบเข้ามาเล่นผมแนะนำให้เพื่อนทำ quest แรกไปก่อนนะครับผมเพราะ quest แรกผมบอกเลยว่ามันยากสุดแล้วนะเพื่อนอ่ะ quest แรกนะครับวิธีการทำนะให้เพื่อนวิ่งเก็บเหรียญภายใน map อย่างนี้นะครับผม ไม่ได้เหรียญเด็กเขาเรียกว่าหัวกะโหลกแล้วกันเพื่อนก็เหมือนเหรียญนะครับผม หนึ่งหัวกะโหลกเราจะได้หนึ่งเหรียญเท่านั้นเองนะเพื่อนแล้วเราต้องเก็บทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยนะซึ่งจำนวนตอนหนึ่งรอบเนี่ยเราสามารถเก็บได้สูงสุดแค่สิบเหรียญเท่านั้นเองนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเก็บกันดีๆนะครับถ้าเพื่อนๆเกิดโดนฆ่าหรือว่าอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นเกินห้าสิบรอบแน่นอนนั้นเพื่อนเพราะผมเองเนี่ยปกติก็เล่นเกินห้าสิบรอบแล้วครับเล่นประมาณหกสิบห้ารอบประมาณนั้นนะเพื่อนถ้าตาไหนโชคร้ายหน่อยแบบเกิดมาปุ๊บตายปั๊บเลยอย่างนี้ก็มีนะครับผมอ่ะแล้วก็ quest ที่สองครับ quest ที่สองนะครับที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนก็คือการเล่นทั้งหมดห้าสิบเกมห้าสิบเกมนี้ครับเพื่อนๆก็เล่นไปได้เลยนะผมห้าสิบเกมเนี่ยจบเกมมันก็นับเป็นหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับผมแล้วก็ quest ที่สามครับ quest ที่สามเนี่ยถ้าเราเปิดกล่องนั้นเพื่อนซึ่งเปิดกล่องเนี่ยเราสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะ นี่ครับสมมติ quest มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เพื่อนกดออกนะครับเสร็จแล้วกด Event Shop นั้นเพื่อนกด back หนึ่งทีนะครับจากนั้นครับเพื่อนๆก็มาเลือกเลยว่าเพื่อนๆจะเปิดกล่องไหนกันนะ อ่ะอย่างผมตอนนี้จะเปิดเป็นกล่องนี้แล้วกันนะอ่ะก็กดเปิด buy ได้เลยนะผมแต่อันนี้เนี่ยผมเปิดไปจนครบแล้วไงตอนนี้นะ ผมก็เลยจะไม่เปิดนะอ่ะเปิดไปเลยดีกว่าครับให้เพื่อนเห็นภาพนะอย่างนี้นะเพื่อน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเปิดกล่องนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดอย่างสุดท้ายที่เขาให้เราทำนะก็คือการเป็น Murderer นะครับ Murderer นี้เดี๋ยวผมมีฟุตให้เพื่อนดูนะครับผมว่าวิธีการเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคเนี่ยครับผมเขาก็ฟันหน้าเขาไปเลยนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวนี้เราก็ดักนะผมว่าใครจะมานะ เออนี่ไงมาดิ เอาอีกมาเพื่อน จะเอ๋ อ่า มาดิครับใครจะเอาปืนครับ เอาชีตมาแลกนะผมใครจะเอาปืนอ่ะ เอาชีตมาแลกนะครับผมอันนี้เราต้องเฝ้าปืนนั้นเพื่อนแพ้ก็ช่างมันนะผมขอให้ได้คิวก็พอนะเก็บคิวให้มันครบนะผมนอกนั้นเพื่อนๆจะทำอะไรก็ทำนะมันยากแค่ตอนคิวเท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับวิธีการเล่นเป็นฆาตกรก็ประมาณนี้นั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดไปทีเนี่ยตอนที่เรากดรับของกันเลยนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่เราฟาร์มกันมาอย่างเนิ่นนานนะเพื่อนอันนี้เราสามารถมากดเคลมได้เลยครับผมเห็นไหม quest ของผมครับสรุปผมรวมให้นะเพื่อนผมเล่นเกมนี้ไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเกมนะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผมและคิวเนี่ยผมคิวไปทั้งหมดได้สามสิบห้าตัวนะเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆคนไหนทำ quest ครบแล้วนะครับก็สามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลยครับผมอ่าเขาจะเด้งลงมาอย่างนี้ครับเสร็จแล้วให้เพื่อนกดโอเคสู่ Robux ได้เลยนะครับ แค่นี้ผมสำหรับของชิ้นนี้นะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ยังไงอย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะผมก่อนของมันจะหมดนะครับเพื่อน